แนะนำวิธีการคัดลอกตัวชี้วัดนะครับ ของรายวิชาต่างๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมทดสอบในชั้นป หนึ่งทับสอง นะครับ ใน ในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ตอนนี้มีตัวชี้วัดอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราต้องการก๊อปวิชาวิทยาศาสตร์จาก ห้องป หนึ่งทับสอง ไปยังป หนึ่งทับหนึ่ง นะครับ เราก็ไปที่ห้องป หนึ่งทับหนึ่ง แล้วก็ไปที่วิชา วิทยาศาสตร์ นะครับ ตอนนี้มี มีการสร้างหน่วยการเรียนรู้แล้วครับ หนึ่งตัว เดี๋ยวผมจะขอคัดลอกเลยทับไปเลยนะครับ เราต้องการคัดลอกตัวชี้วัดและคุณลักษณะทั้งหมดจากห้องอื่นนะครับ มายังห้องนี้นะครับ ก็ต้อง อ่า ทีนี้เราก็ไปเลือกห้องอื่นนะครับ ก็คือห้องป หนึ่งทับสอง รายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ กดคัดลอกนะครับ อ่า เราจะคัดลอกจากห้องป หนึ่งทับสอง มายังห้องป หนึ่งทับหนึ่ง นะครับ เราตกลงนะครับ ปุ๊บ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ลองรีเฟรชดูหนึ่งครั้ง อ่า ตอนนี้ตัวชี้วัด ต่างๆก็จะมาอยู่ในห้องป หนึ่งทับหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองย้อนกลับไปดูนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ นี้ลองเข้าไปกรอกคะแนนดูนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถกรอกคะแนนได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ กรอกเสร็จก็กดบันทึกข้อมูลปกติครับ นี้เรา ไม่บันทึกนะครับ ขอกลับมาดู <coughs> อีกครั้งหนึ่งว่ามัน ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ อ่า เนี่ยครับ วิทยาศาสตร์ป หนึ่งทับหนึ่ง ก็มีตัวชี้วัด เหมือนกับ ห้องป หนึ่งทับสอง แล้วนะครับ